แม่นการสกปาทุลักุเลมากเไมแม่เป็นตาบึกอีกอ่ะนี่เราขาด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 สายแม่แลเดียว เก็บตัวหรืวเอวอกา,า้ารอดขอบคุณมากที่หยู่ให้หน่อยแมงยืนมองเลยทุคนแมงยืนมองนะพี่ไม่เล่าแม่เขาเล่าเองมากโอ้ยโอ้มองนๆนงมงานหานึ่งสอ,องสาม สองหนึ่งสามสนดีโจ้ดีโจ้ก็คือยินปากโอ้โหนั่งเยแ่แน้ว่าผมเาแล้วเขาถ่ายรูปเถอะว่าเหรอไม่เลตรงนู้นเหรอเฮยปาตีนปาตีน่าตไรเัาวยแม

ย้เลยใช่เหรอไหนกหดสาหาบแต่ก็ควรว่าจะไปันสายสี่ะเ่ื่อนสาสีนี่คืออะไชแล้วจะเป็นจายเราจะชอบย้อมสายนดู้ส่งช่าจะดั่ง้าวันี้เราไปไน่ไม่เาแล้วน็จะทันห้ ข้างไงลูกรอบๆจะไม่ออกโครงการเดกบอกแ่เดกที่มองเขามันเส้นดึงแล้วกระลำล มันเท้าเสามันมันเท้าเสาด้วย